บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนประยุกต์ที่เจอปัญหาน้ำท่วมมาตลอดนะครับพอต้องรีโนเวทเนี่ยเขาก็เลยทำการดีดบ้านให้สูงจากเดิมถึง 1 เมตรเลยละครับ สิ่งที่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้เหมือนผมก็คือ เวลาที่เขาดีดบ้านเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขนของออกให้เขานะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะหนักนะสามารถคงทุกอย่างไว้ได้เหมือนเดิมนะครับรวมถึงถ้าจะมาใช้ชีวิตปกติเดินไปเดินมาในบ้านก็ยังได้เลยนะครับแต่อาจจะมีเรื่องของน้ำไฟที่อาจจะถูกตัดใช้การไม่ได้ครับ ขั้นตอนการดีดบ้านเนี่ยจะเริ่มจากผู้รับเหมามาขุดรอบบ้านเพื่อเช็คสภาพฐานรากก่อนนะฮะอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยตัวบ้านเป็นปูนแต่ฐานรากเขาเป็นไม้ครับ แต่ว่าหลังจากที่ผ่านการแช่น้ำท่วมมาอย่างยาวนานเนี่ยวิศวกรก็ confirm นะว่าอ่ะฐานรากยังดีครับใช้การต่อได้ เขาจะเริ่มต้นด้วยการตัดฐานรากให้ขาดจากตัวบ้านก่อนนะครับแล้วก็ใช้แม่แรงเนี่ยเข้าไปเสริมรอบบ้านเลยครับจากนั้นพนักงานเนี่ยก็จะค่อยๆหมุนแม่แรงพร้อมกันครับส่งสัญญาณแล้วก็อ่ะดีดขึ้นมา ค่อยๆ ดีดขึ้นมาทีละมิลลิเมตรนะครับจนถึงระยะที่เราต้องการ อย่างบ้านหลังนี้สูง 1 เมตรเนี่ยเขาใช้เวลาดีดเกือบเดือนเลยละครับ พอดีดได้ระดับนี้ก็จะทำการต่อเสาเข็มนะครับเป็น